สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนชาวราศีพฤษภกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะก็ จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะเป็นคลิปพิเศษนะคะก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของกรรมเก่าในอดีตชาตินะคะที่ส่งผลให้คุณต้องพบเจอในชาติภพปัจจุบันก็คือปี 2566 นะคะทำให้คุณต้องเจอเรื่องราวอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานสุขภาพหรือความรักก็ตามนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องราวของคนในครอบครัวก็ตามนะคะขอแนะนำตัวเองนะคะถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot.online.com ได้เลยนะคะหรือว่าถ้าสนใจอยากจะดูดวงนะคะแบบส่วนตัวพิเศษคือ @ninatarot มาได้เช่นเดิมนะคะ อ่ะเรามาดูที่พลังงาน10ใบกันก่อนเนาะ นีน่าลืมบอกไปว่าการทำคลิปนี้นะคะเป็นการดวงโดยรวมทั่วๆไปคนมีเป็นแสนเป็นล้านคนเพราะฉะนั้นจะไม่เจาะจงแค่คนใดคนหนึ่งนะคะจะเป็นภาพโดยรวมนะคะเล่าให้ฟังเป็นภาพโดยรวมนะคะ อ่ะมาดูที่ใบแรกของคุณก่อน5ดาบนะคะอันนี้คือ เป็น เหตุการณ์ปัจจุบันของคุณนะคะปี 2566 นะคะ7เหรียญ อัศวินถือเหรียญนะคะThe High Priestess 3ไม้เท้า Temperance 8ถ้วย อัศวินถือ ไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะแล้วก็สุดท้ายคือ1ดาบ อุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นมากโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเลยนะชาวราศีพฤษภปี 2566 ของคุณอ่ะจะเป็นปัญหาเรื่องของการเงินซะส่วนใหญ่เมื่อก่อนการเงินของคุณมันไม่ได้ย่ำแย่อะไรมากนะ เมื่อก่อนอาจจะแบบปี2ปีหรืออะไรก็ตามแต่ว่าพอมาปี66นะคือการเงินรู้สึกว่า ไม่ค่อยดีเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีทางแก้แล้วกันเนาะว่าควรจะแก้ไขยังไงนะคะไปดูอดีตชาติกันก่อนซึ่งการดูอดีตชาติอย่างที่บอกไปแล้วคือนี่น่าจะทำนายเป็นภาพรวมๆให้ฟังนะคะก็คือพูด ภาพคนกลุ่มใหญ่ โดยรวมให้ฟังนะคะ คุณนะเคยเกิดอยู่มาเคยเกิดอยู่หลายยุคหลายชาติมากๆนะคะมันก็จะเคยเป็นคนไทยบ้างไม่ใช่คนไทยบ้างนะคะหลายยุคหลายสมัยโดยเฉพาะเด่นๆนะนี่น่าจะเห็นเป็นยุคสมัยของ เสด็จพ่อร.5 คุณเคยเกิดเป็นสาวกของ พระแม่กวนอิม ท้าวเวสสุวรรณเป็นสาวกของท้าวเวสสุวรรณ เคยเป็นสาวกขององค์พระศิวะพระแม่อุมาพระแม่กาลีเป็นสาวกของพระแม่ลักษมี นะคะ แล้วก็เกี่ยวโยงกับท่านได้หลายอย่างพวกคุณเคยเกิดเป็นสาวกของท่านนะคะที่น่าเห็นนะแต่ว่า ถ้าให้ดู ภพชาติ ในปัจจุบัน ซึ่งจะเกี่ยวโยงกับชาติอื่นๆมันเป็นยังไงคือน่ามีความรู้สึกว่าภาพที่เด่นชัดมากของคุณก็คือ ท่านให้เห็นอยู่สองยุค เป็นยุคที่เป็นสาวกของพระแม่กวนอิม แล้วก็ยุคของพระเสด็จพ่อร.5แต่ถ้าจะให้ชัดเจนจะเป็นของรัชกาลที่5คุณเคยเกิดอยู่ในช่วงยุคของท่านเป็นสาวกของท่าน คุณเกิดเป็นผู้หญิงที่ สวยมากงดงามมาก นะคะสวยมากงดงามมากแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนผิวขาว ขาวผ่องสดใส รูปร่างอวบ เห็นเป็นผู้หญิงนะเห็นเป็นผู้หญิงชาติของคุณนะคะเป็นผู้หญิง และคุณก็เป็นคนที่ ขยัน คือไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยมาก่อนแต่ว่ามาร่ำรวยหรือขยันได้ด้วยฝีมือของตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่อดทนหนักเอาเบาสู้ แต่มันก็จะมีคนที่อิจฉาริษยา อิจฉาในเรื่องของความสวยในเรื่องของความร่ำรวยความขยันของคุณ โดยเฉพาะคนคนนั้นนี่น่ารู้สึกว่า จะเป็นเพื่อนด้วยกัน เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน หรือเป็นบริวารของคุณ นะคะ มีความอิจฉาริษยาเกิดขึ้น แล้วก็คุณได้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมี ยศสูงมากๆในสมัยรัชกาลที่5ตำแหน่งยศสูง แต่ผู้ชายคนนี้ค่อนข้างเจ้าชู้ ไม่ได้มีแค่คุณเป็นภรรยาแค่คนเดียวก็จะแบบเป็น มีบ้านเล็กบ้านน้อยคนที่1 2 3 4 5อะไรประมาณนี้แล้วคุณก็เป็น1ใน5ของเขาด้วย นะคะ ในบรรดามีเมีย 3-4 คนน่ะก็คือ มีความอิจฉาริษยารุมหัวกันสุมหัวกันน่ะลักษณะเหมือนว่าแบบพยายามกลั่นแกล้งคุณพยายามกลั่นแกล้งคุณ เคยได้เห็นเป็นแบบนั้นนะแต่ผู้ชายคนนี้รักคุณมาก บอกได้คำเดียวคือรักคุณมาก นะคะรักคุณมากแล้วก็ มันจะมีช่วงจังหวะที่เหมือนเขา หลงคำยุยง คำพูดของบุคคล1ใน3ที่เป็นภรรยา ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนน้อยใจตัวเองอะเหมือนน้อยใจตัวเองว่าทำไมโชคชะตาเป็นแบบนี้ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นคนดีมาตลอด มันเกิดความสับสน อยู่2อย่าง ว่า คือมันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบคือหนึ่ง อยู่ต่อในฐานะการเป็นภรรยาแบบนี้โดยที่ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายกับใครหรือสองคือจะลักษณะเหมือนแบบ ปลีกวิเวกอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าปลีกวิเวกดีอะไรประมาณเนี้ยคือน่าเห็นเป็นแบบนั้นอันนี้คืออดีตชาติของคุณ นะคะแต่สิ่งที่คุณเลือกนะคือน่ารู้สึกว่าคุณไม่ได้ปลีกวิเวกคุณไม่สามารถปลีกวิเวกได้เลย คุณก็ยังคงเลือกที่จะทำหน้าที่การเป็นภรรยาของเขาต่อไป นะคะมันก็คุณก็เหมือนจะถูกกลั่นแกล้งตลอดเวลานะคะจาก ผู้หญิง มีเมียอยู่5คนนะคุณเป็น1ใน4มันจะมีอยู่3คนอะที่เกลียดไม่ชอบคุณแต่จะมีคนหนึ่งเขารู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้เกลียดคุณแต่ว่าเขาจะอยู่เฉยๆของเขาอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ฟังแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบ เนาะฟังแล้วรู้สึกเหมือนมันเป็นนิทานยังไงก็ไม่รู้นะคะก็ถือซะว่าเป็นการฟังนิทานแล้วกันนะคะ อ่ะโอเค แต่ถ้าจะถามถึงว่าพวกเขามาเกิดเป็นมนุษย์กันแล้วหรือยังคือน่ารู้สึกว่าเขาจะเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วแหละบางกลุ่มบางส่วนนะคะซึ่งเจาะจงให้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่การอ่านดวงส่วนตัวถ้าเป็นการอ่านดวงส่วนตัวของคุณนะคือน่าจะสามารถเจาะจงได้ว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณอ่ะเขามาเกิดกันเป็นมนุษย์หรือยังหรือว่าเขามาเกิดเป็น ภพภูมิไหน ต่ำกว่าหรือสูงกว่าเราหรือว่ายังไม่มาเกิดเลยอะไรแบบนี้มันจะต่างกันนะคะ อ่ะโอเค วิบากกรรม เดี๋ยวนะขอดูหน่อยซิว่าเคยมีคำสาบานกับใครไว้ไหมนะคะ คำสาบานมีไหมคำแช่งมีไหม แช่งไหม คำสาบานคุณไม่ได้สาบานอะไรกับใครเอาไว้ไม่ได้สาบานกับคนที่คุณรักเอาไว้นะคะแต่ว่ามันมีคำแช่ง คำแช่งจากเมียน้อย คำแช่งจากเมียน้อย เพราะว่ามันมีคนหนึ่งที่เกลียดคุณมากมากเกลียดมากถึงขั้นที่แบบว่า ทำยังไงก็ได้ทุกถีทางไม่ให้คุณได้ดิบได้ดีแล้วก็ไม่ให้สามี อุปถัมภ์คุณอะไรประมาณเนี้ยมันมีคำแช่งของเขาอยู่ มันมีคำแช่งของผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้นะคะซึ่งรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นเขาน่าจะมาเกิดแล้วนะมาเกิดเป็นผู้ชายในชาติปัจจุบัน มาเกิดเป็นผู้ชายในชาติปัจจุบันมีคำแช่งเอาไว้อยู่ค่ะเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของครอบครัวเขาแช่งคุณเรื่องของการเงินและก็ครอบครัวเพราะความเกลียดนี่แหละนะคะเลยมีคำแช่งนะคะ อ่ะโอเค แต่ถามว่า เขาจะได้รับวิบากกรรมอะไรไหมก็คงเป็นกรรมน่าจะมีอยู่นั่นแหละนะคะแต่มันระบุให้ไม่ได้เท่านั้นเองเนาะอ่ะโอเค พอมาชาตินี้ ปี 2566 ถ้าคุณมีคนรัก ปีนี้คุณให้ระวังเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะ กับคนรักของคุณ ซึ่ง คุณหรืออาจจะเขาก็ได้นะคะ มีดวงในเรื่องของการมีบุคคลที่3เข้ามาเป็นมือที่3ในเรื่องของความรัก สุดท้ายแล้วมีการทะเลาะกันเกิดขึ้น และคนที่จะเดินหันหลังให้ไม่ใช่คุณ แต่เป็นคนรักของคุณนั่นเองที่จะเป็นคนหันหลังให้คุณ ในปีนี้ให้ระวังเด่นมากคือเรื่องของความรักนะคะ มี บุคคลที่3เข้ามาแทรกอย่างแน่นอน คุณอาจจะไปจับได้ แล้วก็ทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับแฟน ถ้าถามว่าคุณน่ะ อยากจะเลิกกับคนคนนี้ไหม คุณไม่เลิก คุณรอหรือคุณให้โอกาส ที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่คนรักของคุณ เขากลับไม่ได้คิดแบบนั้น เขากลับถอยออกมา ในความสัมพันธ์ ถอยออกมานะ แต่ว่าจะให้เขากลับไปอีกครั้งหนึ่ง เหมือนแบบว่ากลับมาคบกับคุณอีกครั้งหนึ่งนี่น่าไม่มั่นใจว่าเขาจะกลับมาคบกับคุณแบบไหนยังไง แต่ว่าตอนนี้คือมันมีเกณฑ์ของการถอยออกมาแล้ว อันนี้คือเด่นมากคือเรื่องของความรักนะคะ ประเด็นที่2เป็นเรื่องของการเงิน เรื่องของการเงิน ปี 66 ของชาวราศีพฤษภการเงินคุณจะมีปัญหา ถ้าคุณเอาเงินไปลงทุนก้อนหนึ่ง ก้อนใหญ่มหาศาลมากๆ เยอะมาก บางคนอาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นหลักแสนหลักล้าน แต่บางคนอะหลักแสนหลักล้านก็มีนะ ที่เอาไปลงทุน แล้วปรากฏว่ามีปัญหา และคนที่สร้างปัญหาให้คือใคร เป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงคน ถ้าผู้หญิงคนนี้เป็น เป็นอะไรนะ ถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นหุ้นส่วนคุณ หรือเป็นคนที่มาชวนให้คุณไปลงทุนด้วย ให้ระวังว่าเขาจะมาในเชิงที่แบบว่ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ กับคุณ ถ้าคุณเอาไปลงทุน เกณฑ์ที่คุณจะได้ ถามว่ามีโอกาสได้เงินคืนไหม มีโอกาสได้เงินคืน แต่มันจะช้า คุณจะโดนโกงเรื่องเงินนะคะ นี่2เรื่องนะ ให้ระวังด้วย เรื่องงานไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ โดดเด่นแค่2เรื่องในปีนี้ แล้วก็เรื่องของสุขภาพ สุขภาพอยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระเพาะลำไส้นะคะ แล้วก็กระดูกสันหลังนะคะ สายตานะคะ ระบบสายตา แล้วก็บริเวณขาหรือหัวเข่า แล้วก็เป็นนิ้วเท้านะคะ นิ้วเท้าฝ่าเท้านะคะ นี่คือสุขภาพทั่วไป อ่ะ โอเค เรามาดูกันต่อในเรื่องของการไหว้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติดูนะคะ ว่าเราจะขอขมายังไงนะคะ คุณอาจจะเคยเกิดเป็นลูกหลานของเสด็จพ่อร5ก็ได้นะคะ เพราะว่าดวงแต่ละคนนีน่าพูดโดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของคุณคนเดียวนะ บางท่านอาจจะเป็นลูกหลานท่าน เพราะว่านีน่าเห็นคุณเกิดในตระกูลที่ค่อนข้างสูงอะ มาดูวิธีการไหว้นะคะไหว้ยังไงให้ถูกวิธีถ้าหากคุณจำไม่ได้นะคะก็คือขอให้คุณ play replay ย้อนหลังไปอีกทีนึงนะคะแล้วก็ค่อยๆแกะออกมานะ 1ไหว้ให้ตรงวันและเวลาที่ให้ถ้าหากว่าไหว้ไม่ได้ขอให้เลื่อนไปเป็นเดือนอื่นทันทีนะคะเดือนหน้าแต่ขอให้ตรงวันและเวลาเดิมนะคะ ก็คือไหว้ทุกวันที่8ของเดือน ช่วงเวลาตีหนึ่ง ถ้าช่วงเวลาตีหนึ่งของวันที่8ก็หมายถึงต้องเป็นหลังเที่ยงคืนของวันที่7นะคะเตรียมอะไรบ้าง นะคะธูป8ดอกนะคะเงิน110บาทนะคะน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า1ขวดนม1กล่อง ข้าวสาร กรอกให้เต็มถุงเลยนะคะกรอกให้เต็มถุงเลยนะ ไม่ใช่เอาถุงใหญ่มาแล้วกรอกครึ่งถุงอย่างนี้ไม่เอานะ ข้าวสาร1ถุงนะคะแล้วก็ ดอกไม้ สีแดงกี่ดอกก็ได้ นะคะ ผลไม้มงคล3579เป็นมงคลนะคะ เท่าไหร่ก็ได้นะคะ3579ได้หมดเลยนะ ประมาณนี้นะคะของไหว้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็เปิดบทสวดสรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะแล้วก็ตามด้วยบทสวดสรรเสริญของเสด็จพ่อร.5นะคะเพื่อขอพรท่านเพราะท่านจะอวยพรคุณอยู่3เรื่องก็คือ1คือเรื่องงาน2เรื่องเงินแล้วก็เรื่องของครอบครัว3เรื่องแค่นี้นะคะ เปิดบทสวดเสร็จแล้วนะคะก็คือในวันที่คุณไหว้ขอให้คุณจงมีศีล5ให้ครบถ้าหากคุณมีศีล5ไม่ครบคุณไหว้คุณจะไม่เห็นผลอะไรทั้งสิ้นนะคะ4ก็คือเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองแล้วก็บอกว่าของงดทานเนื้อสัตว์ใหญ่โคกระบือแล้วก็ยกบุญให้กับสิ่งยกบุญให้กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยกบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังต่อไปนี้ก็คือองค์เสด็จพ่อร.5นะคะยกบุญให้กับ เจ้าที่เจ้าทางยกบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติก็คือสมัยรัชกาลที่5นะคะข้าพเจ้าเกิดเป็นใครแล้วก็บอกว่ายกบุญให้กับบิดามารดาของข้าพเจ้านึกหน้าของน้องนึกหน้าของท่านเอาไว้นะคะ แล้วก็ จุดธูปตอนตีหนึ่งแล้วก็บอกกล่าวประมาณนั้นแหละนะคะไปแล้วหลังจากนั้นก็คือ พอบอกกล่าวเสร็จอธิษฐานเสร็จนะคะขอท่าน ต่อให้ไม่ขอท่านก็ให้อยู่ดีนะคะ ก็รอให้ธูปเทียนจนหมดดอก แล้วคุณก็ค่อยไปนอนช่วงที่รอให้ทำอะไรก็คือคุณอาจจะนั่งสมาธิรอก็ได้นะคะแล้วก็ พอถึงเวลาธูปเทียนหมดก็คือค่อยไปนอนตื่นเช้ามาก็เอาน้ำนะคะไปกรวดลงพื้นดินกล่าวบทกรวดน้ำนะคะส่วนผลไม้นะคะนมกินเองได้นะคะเงินเอาไปทำบุญบริจาคไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่าบริจาคโลงศพนะคะแล้วก็ ส่วนดอกไม้ก็คือเอาไปไหว้วางไว้บนหิ้งพระได้เลยไม่เป็นไรนะคะ จบแค่นี้ค่ะไม่มีอะไรทำแค่เดือนละครั้งนะคะ แนะนำก็คือไหว้สัก3เดือนเป็นต้นไป 3 เดือนเป็นต้นไปอย่างต่ำถ้าต่ำกว่านี้คุณจะไม่ค่อยเห็นผลหรอกนะคะ3เดือนขึ้นไปเข้าเดือนที่4คุณก็เริ่มขอพรท่านได้เลยอะไรที่ติดขัดอยู่ก็คือขอได้ นะคะ โอเคอันนี้คือทำเฉพาะในปี 2566 แก้ดวงของปี 66 นะคะตัวนี้นะ ตามนี้เลยนะคะขอให้มีศีล5ให้ครบนะคะถึงจะเห็นผลลัพธ์แต่การไหว้ของคุณในรอบนี้รู้สึกว่าจะมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะคอยขวางทำให้การไหว้ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็อดทนสู้ๆแล้วกันนะคะเพื่อผลลัพธ์ของตัวเองเนาะมันไม่ใช่ผลลัพธ์ของใครเลยผลลัพธ์ของคุณอย่างเดียวเลยแหละนะคะ อ่ะโอเคก็บอกกล่าวประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะเจอกันใหม่นะคะใน EP หน้านะคะขอทุกคนทุกโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ